สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ไหนคนไหนแฟน
เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวมันนะ
ไหนไหนโอ้นี่ใคร ไม่ใช่ครูชินจังนะ ใครคะ แฟนใหม่เหรอ ไหนหันมาดูอีกทีซิใครใคร ไหนหันมาอ้วนดูซิ คนไหน นี่พ่อบิ๊กนี่
ชัดเนี่ย
พ่อฟินแลนด์กับใคร อันนี้พี่ลีโอ
พี่โอเพนหนู
เอาแฟนใหม่อีกแล้วเหรอ ไหนหนูชอบพี่เขาเหรอ เอานาริตาเนี่ยมีแฟนใหม่อีกแล้วนะคะป้า
พี่แผ่นแล้วก็เลือดนอนบอลกระบอ
เลื่อนไปเลื่อนมามีอ่านพ่อตะผู้เบา
หืม
หนูกินอะไรคะเนี่ย
อืมคุกกี้
คุกกี้อร่อยเหรอคะ โอ้ย
คุกกี้
ฮะสาวแฟนเยอะเนี่ย แล้ว แล้วแล้วเมื่อกี้คุยโทรศัพท์กับใครนะคุยกับแฟนคนไหน
ขอบคุณก็
แฟนคนไหน
ขอ
พี่ดีโอหรือครูชินจังหรือใคร
ที่ที่ที่โอ
พี่ดีโอที่เมื่อวานน่ะหนูเห็นตัวจริงไหม
แฮ
หล่อไหม แล้วแล้วแล้วพี่เขาชอบหนูไหมล่ะ ได้คุยกันไหมอืมพี่เขายิ้มให้ไหมอืมเขินสาวแฟนหลายนี่ไหมก็สิมากูไม่ไปเรื่อย นักร้องทั้งค่ายแฟนหนูหมดเลยเหรอคะ อืม
อืม
แล้วพี่ซีแกมล่ะเป็นไหม โอ้แฟนนับให้อ้วนดูสิหนูมีแฟนกี่คนเนี่ย
ทุกคน
มีกี่คน
ทุกคน
มีใครบ้าง
มีมีพี่โต
มีพี่โต้
พี่เผย
เอาพี่เฟิร์ส
พี่เฮ
พี่แทน
แล้วก็พี่จัง
ครูชินจัง
แล้วก็
ใครนะ
อ่าอ่า
พี่เต้ยเหรอคะ
อืมอืม
พี่เต้ยไหม
อืมเอา
หืม
พี่แก้ม
อ๋อซีแกม
ง่าย
อืม แล้วก็คนใหม่ก็พี่ลีโอเหรอ
ใช่ค่ะนี่เอออยู่ในนี้
มีหกแล้วนะมีหกแล้วนะ
ใช่ค่ะหมดแล้ว
หมดแล้ว โอ้โห ไม่มีพี่เต้ยแล้วเหรอฮะไม่ชอบพี่เต้ยแล้วเหรอ
ไม่ได้
อืม สาวแฟนเยอะ มีหกมีเจ็ดคนแฟนน่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe นะคะ